ครับถ้าช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยเข้าหน้าร้อนเนี่ย
ได้ ค่ะ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยจะจะได้ประโยชน์นะครับเป็น
ค่ะ
high season ของเขาเลยนะครับก็เลือกเป็นเซเป้ละกันสำหรับเครื่องดื่มเพราะว่า
ค่ะ
พี อี เขาต่ำกว่าคนอื่นเขาก็ พี อี อยู่ประมาณแค่สิบเก้าเท่าคนอื่นอยู่ประมาณสามสิบกว่าเท่าไปแล้ว
อืม
แล้วก็เซเป้เนี่ยเป็นหุ้นส่งออกนะครับบาทอ่อนได้ประโยชน์แล้วก็เวลาส่งออกไปเมืองนอกนะครับเขาส่งออกไปประมาณสักเก้าสิบกว่าประเทศได้
อืม
นะครับเมืองนอกเนี่ยมันเราหน้าร้อนแต่เขาว่าก็หนาวน้อยลงนะครับเขาจะกลายเป็นสปริงแล้วก็ต่อด้วยร้อนดังนั้นเลยอะภาพกำไรของเซเป้ที่เป็นลักษณะเครื่องดื่มและเป็นการส่งออกเนี่ยมันจะเพิ่มค่อยๆทยอยขึ้นนะครับพวก
ค่ะ อ่า อืม
คิว วันคิว
อืม
แล้วก็เด่นในไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามนี่แหละพอดีนะครับในขณะที่ฝั่งต้นทุนตามที่บอกเขาใช้ขวดพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
ขวดพลาสติกก็เป็นพวกปิโตรเคมีต่างๆราคาที่มันแพงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงนะครับก็ได้สองขาเลยรายได้ที่จะเร่งขึ้นเรื่องของเป็น seasonal นะครับแล้วก็ราคาต้นทุนนะครับที่จะค่อยๆทยอยลดลงได้